4 นิสัยการใช้เงินแบบผิดๆ ถ้าอยากมีเงินเก็บต้องเลิกด่วน 1. การยืมเงินในอนาคตมาใช้โดยไม่จำเป็น คุณอาจจำเป็นต้องใช้เงินเมื่อมีเหตุฉุกเฉิน เช่นรถเสียข้างถนน คุณจะรู้สึกปลอดภัยเมื่อรู้ว่ามีสินเชื่อออนไลน์ที่พร้อมให้ความช่วยเหลือ แต่ข้อเสียก็มีคืออัตราดอกเบี้ยสูง ดอกเบี้ยในส่วนนี้จะถูกคิดตั้งแต่วันที่กดเบิกถอน ไม่มีระยะเวลาปลอดดอกเบี้ย หากไม่สามารถชำระหนี้แบบเต็มจำนวน อาจสร้างปัญหาให้กับเราได้ในระยะยาว 2. อยู่โดยไม่มีเงินเก็บ ลองสำรวจเงินฝากในบัญชีหรือเงินที่ตัวเองนำไปลงทุนในช่องทางต่างๆ เช่น หุ้น กองทุนรวม หรือพันธบัตรรัฐบาล รวมถึงเงินเก็บที่อยู่ในรูปแบบของกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ ว่ารวมกันแล้วเนี่ยมีอยู่เท่าไหร่ หากอายุเกิน 23 ปี เพิ่งเริ่มต้นวัยทำงาน เงินเก็บออมอาจจะไม่มีมากนัก แต่หากอยู่ในวัย 40 ปี หรือกำลังจะเกษียณ ให้หันกลับมาถามตัวเองว่าเงินที่ผ่านมาหายไปไหนหมด 3. การชำระเงินขั้นต่ำ การชำระเงินขั้นต่ำในวงเงินบัตรเครดิตอาจดูเหมือนใจดี และในเดือนที่ไม่ไหวจริงๆ การจ่ายขั้นต่ำก็ช่วยให้บัญชีของคุณอยู่ในสถานะที่ดี แต่อย่างไรก็ตาม แต่ละธนาคาร แต่ละสถาบันการเงิน เจ้าของบัตรจะมีกำหนดเปอร์เซ็นต์การชำระเงินขั้นต่ำเอาไว้ เช่น 3% 5% หรือว่า 10% ของยอดค่าใช้จ่ายในรอบบิลนั้นๆ รวมถึงกำหนดอัตราดอกเบี้ยที่แตกต่างกันออกไป อีกทั้งผลลัพธ์ของการจ่ายขั้นต่ำอาจทำให้ถูกยกเลิกระยะเวลาปลอดดอกเบี้ย และถูกคิดดอกเบี้ยบัตรเครดิตเป็นรายวันสำหรับการใช้จ่ายในแต่ละรายการได้ 4. ไม่คิดลงทุน การไม่ลงทุนเลยเป็นความคิดที่ไม่ถูกต้องนัก เพราะการลงทุนช่วยให้สินทรัพย์และทรัพย์สินของเราเติบโตต่อไปได้ ดังนั้นสินทรัพย์ของเราสามารถต่อสู้กับอัตราเงินเฟ้อได้ แถมยังสามารถเพิ่มความแข็งแกร่งทางการเงินนอกเหนือจากเงินเดือนของคุณ อย่าลืมโหลดแอปพลิเคชัน WikiFX เพื่อตรวจสอบความน่าเชื่อถือโบรกเกอร์ได้แล้ววันนี้ โหลดฟรี